อ่ะสำหรับคลิปของฮานอยเนาะฮานอยวันนี้วันที่สิบสามนะครับวันพุธนะเมื่อวันก็หลายๆคนก็หยุดนะครับส่วนมากนะครับจะหยุด อืม เมื่อวานนี้รู้สึกว่า ฮานอยผมจะมาแค่เด่นนะครับแค่เด่นเนาะ ก็จะมีปกติเด่นหนึ่งอ่ะมามาแต่ไม่มาตัวเจาะนะครับหนึ่งแปด เออนอกนั้นก็ไม่เท่าไหร่นะครับหลังจากที่วันก่อนก็มาดีแต่เมื่อวานนี้หลุด อืมเฉพาะกิจ มาดูเฉพาะกิจวันนี้กัน สามสี่นะครับวันนี้ ส่วนกาชาดล่ะกาชาดผมให้สี่ห้าครับเออชนกันที่สี่นะครับตัวเจาะนะ สี่เก้า สี่ศูนย์แล้วก็สี่ห้าครับ ห้าเก้า ห้าศูนย์ สามตัวนะครับ เก้าสี่ศูนย์เม็ดเดียวนะ เจาะกิจการวมด้วยนะครับ สี่ศูนย์ สี่เก้าครับ ห้าเก้า ห้าศูนย์ไม่ต้องเน้นก็ได้นะมันห้าชุด <laughs> เออ ส่วนพัฒนาวันนี้เด่นอะไรพัฒนาวันนี้เขาจะเด่นที่ สี่หกครับ หลังจากที่มาดีหลุดนะครับพัฒนาก็วีเมื่อวาน สี่หกตัวเจาะนะครับ สี่ห้า สี่หก สี่แปดนะครับ หกห้า หกแปด แล้วก็หกหกครับระวังเบิ้ลนะ สามตัวหกหกสี่นี่จับเบิ้ลให้เลย หกสี่ หกหก หกแปดนะครับ หกห้า เน้นหกรองสี่ เป็นตัวหลังนะ ชอบหกอ่ะ <laughs> วี ไอ พี ล่ะ วี ไอ พี วันนี้เขาจะเด่นที่สี่กับเจ็ดนะครับ สี่กับเจ็ดตัวเจาะนะ สี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดนะครับ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหกครับ สามตัวนะครับ ห้าสี่เจ็ด เด่นที่ สี่เจ็ด เจ็ดห้า สี่ห้า เจ็ดสอง ส่วนพิเศษ พิเศษวันนี้เขาจะเด่นที่ ศูนย์สอง นะครับ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เก้า ครับ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเก้า ครับ สามตัวนะครับ สามศูนย์สอง เออ เน้นที่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม นะครับ ศูนย์สอง ศูนย์สาม อ่ะ มันเด่นที่ ศูนย์สอง ทำไมผมเจาะที่ หนึ่งสาม มันจะต้องเป็น สองสาม นะครับ หนึ่งสอง อ่ะ ได้ สองสาม แล้วก็ สองเก้า นะครับ ดูตัวเลขผิด ผมข้ามตัวเลขไง ศูนย์สอง หนึ่งสอง อ่า หรือ สองหนึ่ง นี่แหละ สองสาม สองเก้า นะครับ ชุดเน้นนะ ก็จะมี สองสาม ด้วย สองสาม ด้วย สองหนึ่ง มีเลขต่ำๆหน่อย โอเค นะครับ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เก้า สองหนึ่ง สองสาม สองเก้า อ่า ถูกต้องแล้ว ปกติ วันนี้ปกติเขาจะเด่นที่ หกเจ็ด เมื่อวานมาแค่เด่นหนึ่งนะครับ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกห้า หกเก้า นะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดเก้า สามตัว ศูนย์หกเก้า ครับนะเลขที่ชอบลอยมาผมชอบตัวนี้ หกเก้า หกศูนย์ นะครับ หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แล้วก็ หกหนึ่ง ครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางของฮานอยนะ ก็ เลือกดูเลือกรับชมกันได้นะครับนะอย่างเป็นแค่การวิเคราะห์การคำนวณนะครับ ตามสถิตินะครับ ไม่มีใครรู้ว่าจะมาตัวไหนก็วิเคราะห์ไปตาม ที่อ่ะได้ ตัวเลขมานะครับผมสำหรับวันนี้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ